คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ทรงสำแดงพระคุณและพระเมตตาของพระองค์ต่อมนุษย์ทุกๆคน ซึ่งพระองค์ได้ทรงสร้างไว้ และยังทรงกำหนดแผนงานแห่งความรอดให้กับคนบาปที่กลับใจใหม่ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายขอบคุณพระองค์สำหรับความจริงที่ปรากฏตามพระวจนะของพระองค์ ซึ่งได้ยืนยันถึงมหากิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำในชีวิตของข้าพงหลายอย่างอัศจรรย์ ข้าแต่พระเจ้า เป็นพระคุณซ้อนพระคุณที่พระองค์ทรงดูแลและเลี้ยงดู ทั้งยังทรงสั่งสอนให้ข้าพงหลายได้มีประสบการณ์กับการทรงนำของพระองค์ ผ่านทางองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์ได้ทรงประทานลงมาให้สถิตกับธรรมิกชนคนของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดเมตตาชำระความผิดบาปทางความคิด ทางคำพูด และทางการกระทำของข้าพระองค์หลายด้วยเถิด และสิ่งใดๆที่ข้าพระองค์หลายได้ล่วงละเมิด ไม่เชื่อฟังต่อพระดำรัสของพระองค์ จนก่อให้เกิดเป็นใจที่ล่อลวง สร้างใจที่ขาดกลัว ใจที่วิตกกังวล จนขาดสันติสุข ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ขอฤทธิ์อำนาจจากพระคำที่ข้าพระองค์หลายได้อ่าน และใคร่ครวญเข้าทำลายจิตใจที่ล่อลวงเหล่านั้นให้หมดสิ้นไป จากการดำเนินชีวิตของข้าพระองค์หลาย ทุกๆคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอการเจิมด้วยไฟขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ สร้างใจที่ร้อนรนในการรับใช้ท่ามกลางธรรมิกชนทุกๆคนในทุกๆคริสตจักร และขอทรงโปรดขยายความคิดประทานความรู้และความเข้าใจเพื่อให้ข้าพระองค์หลายจะได้พัฒนาของประทานฝ่ายวิญญาณ และร่วมทำการใหญ่ตามพระบัญชาของพระองค์ ประกาศและเป็นพยานถึงแผ่นดินของพระเจ้าทุกๆวัน โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอให้สิ่งที่คิดและสิ่งที่ทำในวันนี้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยเถิด ข้าพระองค์หลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน